ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME สร้างอาชีพทีวี สนับสนุนโดย นิตยสาร SME สร้างอาชีพ ช่วยให้คุณมีธุรกิจส่วนตัวได้ง่ายขึ้น
คือเราอยากรวย ก็คือเราเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง แต่ว่ามีความฝันว่าฉันจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ภายในอายุ
ครับผม
27 ต้องมีบ้าน มีรถ ส่งเงินให้พ่อแม่ได้เดือนละเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือมีเป้าหมายชัดเจน
ครับผม
นุ่นก็เลยคิดว่าอะไรสามารถตอบโจทย์เราได้ให้กับเรา
ครับ
ให้กับเป้าหมายในชีวิตของเราได้ นั่นก็คือการทำธุรกิจส่วนตัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงธุรกิจน่าลงทุนกับรายการ SME สร้างอาชีพในสัปดาห์นี้นะครับคิงพาคุณผู้ชมมานั่งแล้วก็พูดคุยอยู่กับอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ของผู้หญิงสาวๆหลายๆคนเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับยุคปัจจุบันนี้ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับสิ่งที่ผู้หญิงหลายๆคนฝันถึงนั่นก็คือความสวยผิวที่ขาวเด้งแน่นอน แล้วก็ในสัปดาห์นี้ครับเราอยู่กับผู้บริหารจากแบรนด์ G-Maze by Riche Cream นะครับซึ่งวันนี้เธอก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในตลาดของประเทศไทยแล้วก็รวมถึงต่างประเทศด้วย วันนี้นะครับยินดีต้อนรับคุณนุ่นปานภัสนะครับผมเกตดีสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าของจากแบรนด์ G-Maze by Riche Cream นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นพูดกันเลยว่า ก่อนที่จะมาทำธุรกิจตัวนี้เนี่ยเราทำธุรกิจอะไรมาก่อนหรือว่ามีจุดเริ่มต้นยังไงถึงมาทำเป็นธุรกิจนี้ครับ
ค่ะ ก่อนที่นุ่นจะทำธุรกิจนี้นะคะ นุ่นก็ทำหลายอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะ เคยเปิดร้าน
ครับผม
ขายนมนะคะ นมสด นมปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เปิดร้านทำหน้าค่ะ ก็คือ
ครับ
ในจุดเริ่มต้นที่นุ่นจะทำธุรกิจนี้ได้ยังไงก็คือง่ายๆเลย คือเราอยากรวย
อยากรวยด้วย
ค่ะใช่ ก็คือเราเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง แต่ว่ามีความฝันว่าฉันจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ภายในอายุ
ครับผม
27
ครับ
ค่ะ ใช่ นุ่นก็จะประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุ 27 คือนุ่นตั้งเป้าหมายเลยว่าจะต้องมีบ้าน มีรถ ส่งเงินให้พ่อแม่ได้เดือนละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือมีเป้าหมายชัดเจน
ครับผม
นุ่นก็เลยคิดว่าอะไรสามารถตอบโจทย์เราได้ให้กับเรา
ครับ
ให้กับเป้าหมายในชีวิตของเราได้ นั่นก็คือการทำธุรกิจส่วนตัว
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นเรียกได้ว่าเป็น เหตุผลหลักหรือว่าเป็นประเด็นหลักเป้าหมายหลักของนักธุรกิจหลายๆคนคือแน่นอนอยากรวยแหละใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
จะมาทำเป็นธุรกิจนี้แล้วมองอยู่นานไหมครับกว่าจะเลือกเป็นตัวผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง
นานค่ะนานค่ะเพราะว่าทำเครื่องสำอางเนี่ยคือไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บมีทุนแล้วทำได้เลยคือเราต้องเรียนรู้ต้องศึกษา
ครับ
ต้องแบบทดลองใช้สินค้าเองคือแบบนุ่นทดลองใช้เองเนี่ยค่อนข้างใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานมากกว่าจะตัดสินใจนำ
ครับ
ผลิตภัณฑ์สักหนึ่งตัวมาเนี่ยค่ะ
ครับ แล้วครับคุณนุ่นครับพอพูดถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรวมถึงเครื่องสำอางเองเนี่ยในท้องตลาดวางเกลื่อนมากเลยหลายๆคนเขาบอกว่าเอ้ยคู่แข่งก็เยอะคุณนุ่นมีจุดเด่นยังไงที่เอาไปต่อสู้กับคู่แข่งในท้องตลาดบ้างครับ
ค่ะเรื่องราคาค่ะ
ครับ
ราคาของเราเนี่ยคือเราเน้นในเรื่องของนักศึกษาต้องทานได้ค่ะ
ครับ
พนักงานต้องทานได้ไม่ว่าทำอาชีพอะไรคือต้องทานได้แล้วก็ในเรื่องของเห็นผลจริงเห็นผลชัดเจนนะคะเพราะว่า G-Maze เนี่ยเขาจะมีสเต็มเซลล์ที่สกัดจากพืช7ชนิดซึ่งค่อนข้างเยอะที่สุดค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือดูดซึมง่ายเพราะง่ายๆเลยค่ะแค่ฉีกซองเทใต้ลิ้นค่ะอมให้ละลายแค่นี้ค่ะก็จะ
ครับ ครับ
ผิวก็จะกระจ่างใสมากขึ้น
มีสารสกัดด้วยเห็นบอกว่ารวมถึงการดูแลลูกค้าของเราด้วยการดูแลเอาใจใส่
ใช่ค่ะการดูแลของลูกค้าของเราก็นุ่นการันตีเลยว่าเราไม่ทอดทิ้งลูกค้าเราจะดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุดเหมือนเป็นครอบครัวของเรา
เอาจุดเด่นตรงไหนมาเป็นตัวที่จะ แข่งขันในท้องตลาดครับผม
เรื่องการบริการค่ะ
ครับ
นุ่นมั่นใจเลยว่าการบริการของเราเนี่ยค่อนข้างดีคือ ลูกค้ามาซื้อสินค้าเราไม่ทอดทิ้งลูกค้าตลอดที่แบบลูกค้ามีปัญหาอะไรเราสามารถพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ดูแลลูกค้าอย่างดีเราจะมีกลุ่มคือกลุ่มแบบคอยสอน
ครับ ครับ
คอยบอกคือแบบเราจะเน้นในเรื่องของการบริการเป็นอันดับหนึ่งค่ะแล้วก็ในเรื่องของการลูกค้าสั่งของมาคือเราจะส่งของไวมากคือสั่งมาวันนี้พรุ่งนี้ของถึงลูกค้าเลย
ครับ ครับก็คือเน้นในการบริการด้วยแล้วก็รวมไปถึงเขาเรียกว่า
ค่ะ ใช่ สินค้าที่มีคุณภาพใช่ค่ะ
คุณภาพ โรงงานของเราเอง
ใช่ค่ะ G-Maze นะคะจะนุ่นรับรองเลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะเพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยก็คือผ่านอย.มี GMP แล้วก็โรงงานเนี่ยก็คือจะได้รางวัลต่างๆมากมายซึ่งการันตีเลยว่าปลอดภัยแน่นอนต่อผู้บริโภคค่ะ
ครับ ครับแล้วทีนี้เห็นว่าเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานรวมไปถึงการดูแลที่ดีจนตอนนี้ตลาดของเราเติบโต
ใช่
ไปสู่ประเทศลาวแล้วผมก็ได้รับผลตอบรับดีมากใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะที่ประเทศลาวเนี่ยคือ ถ้าเดินไปทางไหนคือจะเห็น G-Maze เนี่ยค่อนข้างเยอะมากคือแบบที่ประเทศเราเนี่ยเขาจะค่อนข้างชอบสินค้าเราเพราะว่า
ครับ
เป็นการบอกต่อค่ะคือแบบ
ครับ
ทานดีนะ จะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงมากค่ะ
ครับพอมันมีแบบ AEC เข้ามา
ใช
แล้วก็เริ่มคล่องเลยใช่ไหมครับ
่ ใช่
พอมาพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านสงสัยแล้วว่ามีรูปแบบการลงทุนยังไงบ้างที่เขาจะต้องเข้ามาลงทุนกับเรา
ค่ะนุ่นก็สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะในเรื่องของกำลังมองหาธุรกิจสักหนึ่งธุรกิจที่จะรองรับค่าใช้จ่ายปัจจุบันนี้ค่าใช้จ่ายก็เยอะแพงขึ้นทำอันนู่นก็แพงอันนี้ก็แพงใช่ไหมคะก็
ครับ ครับ
ลองมองธุรกิจเสริมนะคะมาเป็นครอบครัวเราได้คือตอนนี้นะคะนุ่นมีโปรสำหรับคนที่กำลังมองหาธุรกิจก็คือซื้อ G-Maze เพียง1กล่องบวกค่าสมัคร400ได้เป็นสมาชิกของเราทันทีเลย
ครับ
สามารถนำรูปสินค้ารูปรีวิวรูปส่งของนะคะสามารถไปลงเฟซแล้วก็โพสต์ขายของได้เลยค่ะ
แล้วทีนี้เห็นบอกมีทั้งสองรูปแบบการทั้งสต็อกไม่สต็อกบ้างเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าไม่สต็อกก็คือเราจะส่งของแทนเก็บกำไรไว้โอนแต่ทุนมาค่ะส่วนสต็อกสินค้านะคะก็คือไม่ต้องเสียค่าสมัครเปิดบิลแค่10กล่องคุณได้เป็นสมาชิกเลยทันทีค่ะ
ครับ ก็อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มีบริการที่จะจัดส่งให้
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับอยากเปิดเป็นบูธเป็น shop เลยก็ได้
ใช่ค่ะก็คือแล้วแต่งบลงทุนว่าจะมีงบลงทุนเท่าไหร่ก็คือตามสะดวกของคุณผู้ชมได้เลย
แล้วแต่งบลงทุนเนาะ ครับคุณนุ่นครับเขาเรียกได้ว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยต้องมีข้อคิดมีหลักข้อคิดที่ดีคุณนุ่นมีข้อคิดในการที่บริหารธุรกิจยังไงบ้าง
สำหรับนุ่นนะคะนุ่นจะเน้นเวลานุ่นทำธุรกิจเนี่ยคือนุ่นจะบอกกับตัวแทนและเอเย่นตลอดว่า อย่าดูถูกเงินอย่าดูถูกอาชีพคือทุกอาชีพเนี่ยดีหมดไม่ว่าอาชีพอะไรอยู่ที่ว่าเราต้องทำอาชีพนั้นด้วยความศรัทธาในสิ่งที่เราทำรักในสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นเงินเล็กไม่ว่าจะเป็นเงินน้อยๆหรือเงินกี่บาทนั่นก็คือเงินคือเราสะสมเงินเล็กๆน้อยๆมันก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่ได้คือนุ่นจะบอกกับตัวแทนเอเย่นตลอดว่า
ครับ
เราต้องรักแล้วก็ศรัทธาในอาชีพแล้วก็ต้องมีจรรยาบรรณในการขาย
อ๋อก็คือว่าอย่าดูถูกอาชีพถึงแม้จะเป็นเงินเม็ดน้อยๆก็คือเงินแล้วก็อย่าดูถูกแล้วก็ต้องมีจรรยาบรรณด้วย
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้
ต่อผู้บริโภคเองต่อตัวเองเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เอาละครับในสัปดาห์นี้นะครับเราก็ได้พูดคุยถึงจุดเริ่มต้นแล้วก็เทคนิคการบริหารงานรวมถึงรูปแบบการลงทุนแล้วนะครับในสัปดาห์หน้าคิงยังอยู่กับคุณนุ่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราจะไปเจาะลึกว่าในทางบริษัทของเขาเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างแล้วก็มีตัวไหนที่จะมาช่วยรักษาส่วนไหนบ้างคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านก็รอติดตามในเทปหน้านะครับอาจจะตรงจุดของคุณก็ได้แล้วก็สัปดาห์นี้คิงกับคุณนุ่นต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ